เกือบสแลมทั้งครับลูกนี้เยี่ยมครับต้องแท็กหมัดเลยครับแมสโจนสตีไปดีตีไปสั้นหลังลูกเยอะเลยครับ

ลงหรือเปล่าโอ้โหดูครับเรียบร้อยครับ คู่นี้นี่ขยับตามผู้นำแค่แาบเดียวดูครับห้าเบอร์ดี้ติดไปแล้วครับรอบแรกนี่ยี่สิบเก้าโอแฮนี่ขึ้นมาสวยแล้วครับสราทอริเซ่ก็ไม่เป็นไรเลยครับ ครับมา <the> ดูกลุ่มนี้จะขยับหนีได้หรือเปล่าครับขึ้นมา1นออนนะครับพัดอีเกลิล